เถียงมาแล้วให้รู้จักเถียงมาแล้ว
สวัสดีค่ะ มื้อนี้กินข้าวกับแกงหน่อไม้
ปรับอารมณ์
เฮ็ดบ่หันอีมาลุกคุกคุณ
ปรับอารมณ์นำบ่ทัน <laughs> เป็นนักแสดงอีหลีเนาะ
อืม
แม่น
ซื้อปิ้งหมูไว้แล้วย่านลูกบ่บุญพ้อง แล่นมาแกงหน่อไม้ เถียงกันกับวิทยาอยู่ว่าหน่อไม้ต้มไว้ยังบ่ข้อยไปหาบ่เห็น แล้วก็ว่ายังอยู่ข้อยก็ไปหาผักขาหายานางมายอง
อันนี้มันใส่ลมนะลูก
มันใส่ลงไปซื้อมา2 มื้อแล้ว
อะไร
2 มื้อแล้ว
แตงหมู
ซื้อน้ำมัน
โตแมง
ซื้อน้ำที่บ้านหนองงู
โตแมง
ตัวแม่งมันใส่ล่ม
บักโตแมง
เถียงกันอีกแล้ว
แปลบ่ออกเลยเห็นบ่
ออกอยู่
เออ
ใส่มันฟาวจบ
โอ้ยสาวไหนมันล่มมันเป็นน้ำไม่เละอยู่ไหม
ใส่ฟาว
อืม
เถียงอีกครับ
มันล้มใส่ลม
ใส่ล่มใส่ล่มอย่าว่าใส่ฟ้ามันบ่ถูกต้อง
มันนี่คือสิบ่หม่อมคำ กินอยู่
ไปอี
เดี๋ยว ส่งเพลงให้ฟังแต่งเพลงแล้วก็ส่งเพลงไปให้
ฟังแล้วเมื่อคืนร้องอยู่
เบิกทางโรงแรมครับส่วนของป้ายไฟนะครับ
พี่น้องแล้วเบิ่ง ว่าจะข่อยง่ายบ่นี่ หัวปลาทูดินี่อันนั้นกินเบิดแล้ว
ป้ายโรงแรมเบิกที่ พี่โอได้เลยครับ
หัวปลาทู
โตโตโตตั้งแต่
ส่วน
ตัวมันกินเบิดแตะ
มื้อพุ่นบ่จ้า
งานลงสีมาเบิก
มื้อวาน 3 มื้อแล้วปลาทูตัวนี้
ที่ผม
แต่พ่อแม่เขาเจ้ารวยเนาะ
เถียง
อัดเสียงส่งไปให้พ่อใหญ่อันนั้น
นี่ของที่อย่างนี้มันลองอยู่ใช่ไหม
ซิมแกงหน่อไม้ไปเนี่ย
ขับกล่อมแผ่นดิน
อืม
มันเป็นรอบเป็นสีเขียว
ผสานเสียงพิณจากดินแดนอีสาน
เนี่ย
แสงสีเสียงสุดอลังการสร้างสรรค์ผลงานสืบสานวัฒนธรรม
เนี่ย
เดินตามหอยฮีตของหมอลำเสียงพิณแคนกระหน่ำปลุกพลังใจ เส้นทางสายนี้คือเส้นทางของหัวใจ 9 ปีแล้วต้องก้าวไป ก้าวด้วยหัวใจ เกินร้อย โอ โอละนอ โอละนอ โอโอ ละนอ ขอบคุณทุกคนที่บันดลส่องแสงสว่าง เริ่มตั้งแต่ต้น
ทำดนตรีไป
ทางจุดประกายให้มีความฝัน ทั่วแคว้นแดนไทย เที่ยวเดินสายด้วยรักผูกพัน
เอาตัวใด
ศรัทธาเจ้าภาพให้นั้น
เขาเคลียร์แล้วเด้อวงสามน้อย
เรียบร้อยแล้ว
ยังเฝ้าฝัน
ลองดูแล้ว
ไม่มีเสื่อมคลาย
เรียกว่าลงระบบเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณศรัทธาที่เมตตาให้ความเชื่อใจ ขอตอบแทนด้วยผลงานใหม่ สุดวิไลด้านการแสดง
เพลงโชว์ดิ
เสียงแคนบ่สิ้น
หึ
เพลงโชว์ใหม่
เพลงโชว์เหรอ
โอ้เสียงพิณที่เราหวงแหน เสียงลำย้ำใจแฟนแฟน
โชว์ไหนโชว์เปิดเลยเหรอ
สุขทั่วแดนแทนคำขอบคุณ
ร้องเองเตะ
ก็ลองรวม
คือว่าร้องเอง
แต่เพลงวงเนาะ
ปรับเสียงมันเข้ากันดีๆเด้อคันซั้นผู้หนึ่งสิไหลไป <laughs> ไหลล่วง
ต้องให้มันเสร็จก่อนนะเนี่ย
ทำเหมือนตอนปีห้าก็พอดีนะ
มันจะได้ไปออกรายการไงเห็น
ทำเหมือนตอนปีห้าก็ดีนะที่มีนักร้องด้วยอ่ะเป็นโชว์
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ข้าวมันไก่มาส่งแล้วด้วย
โอ้ยเว้าก็ได้ยินแหน่เถาะ
แต่สั่งมาเผื่อด้วยนะ
ไก่ย่าง
สั่งมาเผื่อ
ใช่ไหมสวัสดีครับ พี่บุ๋มจากเพชรบูรณ์ สวัสดีคุณอโนไทยจากสมุทรปราการด้วยนะครับ
พี่เอาเป็นกาแฟแบบไหน
สุรดาศรีประดู่
อเมซอนปั่น
สวัสดีครับเรียกไก่โต้งพอนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เป็นผู้จัดการใครทั้งสิ้น
หวานน้อย ไปฟังล่าสุด
มาปั่นใช่ไหม
แม่น้องกินปั่น
ยังโสดสนิทนะครับใครมีงานมีอะไรก็
ก็มันบ่เห็น
เอาปั่น
ไอ้นี่
อยากได้ผู้จัดการ
เอากาแฟเลย
อเมซอนปั่นใส่ถั่วแดงด้วยนะ
ที่ไหน ติดต่อโต้งได้นะครับ
เพิ่มช็อต
ครับ
ป๊าดเพิ่มช็อต
อืม เพิ่มช็อตมาสั่นเลย
โอ้มื้อนี้เพิ่นสิเดินทาง
น้องๆศิลปินก็ทักมา
บ่นอนนะมื้อนี้เพิ่มช็อตปั่น
หลังไมค์ มาหลายท่านครับแต่ว่าโต้งเองก็
ใส่ถั่วแดงด้วย คือบอกคือ
ขอเวลาเคลียร์ตัวเองนิดนึงนะครับว่าจะยังไงต่อกับชีวิตดีนะครับ
เตรียมตัวไว้นะแม่
ใช่ยายแต่นด้วย
อืม
เล่นเอ็มวีด้วย ให้ไงให้งามนั่นบ่ได้เว้าเล่นได้เนี่ย
เขาให้เต้น
โอ้ยสบาย
โปรดิวเซอร์ว่าให้แม่เต้น
เออ
สบายมาก
กับแม่ยายแตนน้องพลอยน้องเพชรสี่คนน่ะ
โอ้
พอแล้ว
แลกหลักล้าน
ผู้อื่นเต้นเขาไปติดตามเขาก็ติดตามหลานน้องเพชรน้องพลอยพุ่นน่ะเต้นเหยาะเหยาะอยู่อุ้ย คักหลาย ไปฮ้อนแต่คน <laughs> ฮ้อนแต่คนหลายๆมื้อนั้นแม่ข้อยจะบ่ให้เนาะ จั่งใดจั่งรู้จักหม้องสิได้สิดีคักแน่ปานนั้นแม่ป๊าด
ยอด ยอดงามงามนะยอด
ใช่
แม่ร้องนะลูก
เพลงช้าก็ย้อนช้าแหมเพลงไวก็ฮ้อนว่าซั้น <laughs>
ดนตรีพาไป
ไอ้ที่ดุกดิกดุกดิกนะ
ดนตรีฮ้อนก็ฮ้อนนำเขาแหมอุ้ย
ไอ้ที่ดุกดิกดุกดิกที่คนคนถ่ายเยอะๆแล้วคน
มันเลยรู้จักฮ้ายรู้จักหม้องได้หม้องดีอีหลี
เราจะยกไม้ไผ่ไปทิ้งนะคะสี่คนห้าคนตีไปห้อตีหาให้เหงื่อออกแล้วจะมาอาบน้ำแล้วก็หายใจประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็
อันนี้น้องเพชร เอ้ยน้องพลอย
พลอย เพชรเพชรอันนี้เพชร
ไหนนะ
นี่เพชร
เออตะวันอยู่เนาะ
พยังโก้เฮ็ดไปล่ะ
พี่ก็ไปเอาเครื่องมือเขามาแล้วไปเอาสะบันเอาหยังมา สิว่าหมุน ตะปูออก เออเห็นไป ไปจอดพักมาแล้ว
แล้วแม่หาทางนี้เยอะไปสักไหน
เอาไปใส่
ไปเลยพักมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค